สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power
สวัสดีค่ะสัญจรทั่วทิศ
สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทยครับ
ไปกับตลอนข่าวค่ะขอวอร์มกันค่ะ
โอ้โห วอร์มอะไรขนาดนี้
เอ้าช่วงนี้เปิดเทอม
แล้ว
ก็ต้องวอร์มขยับแข้งขยับขากันหน่อยจะได้สดชื่นแจ่มใสตื่นไปโรงเรียนทัน
<laughs> นี่คุณยังเรียนกับเขาหรือเหรอ
เรียนอยู่
<laughs> เอาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเปิดเทอมกันแล้วหลายๆโรงเรียนก็คึกคักนะครับ
ค่ะ ใช่
ในช่วงของตลอดข่าวแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปหนึ่งที่หนึ่งโรงเรียนเขาบอกว่าที่นั่นก็คึกคักสุดๆเหมือนกันที่จังหวัดอ่างทองครับไปดูสีสันของนักเรียนที่เต้นออกกำลังกาย
ค่ะ
แบบนี้ครับ <laughs>
เหมือนไหมคะ
โอ้โหคุณนี่เต้นได้เหมือนนะ
ดิฉันว่าจะไปเป็นคุณครูนำเต้นเด็กแล้วล่ะ
<laughs> อ้าว นี่แหละครับคือสีสันครับของน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับโรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทองครับกำลังออกกำลังกายผ่อนคลายจากการเรียนอย่างสนุกสนานนะครับส่วนคุณครูเนี่ยก็นำเต้นโบกซ้ายโบกขวาอย่างสนุกเมามันดูคนนี้ดิ
ค่ะ นี่
<laughs>
ว้า
เขาบอกว่าทุกสัปดาห์นะครับหลังเคารพธงชาติเนี่ยคุณครูก็จะนำนักเรียนไปเต้นตามจังหวะเพลงเป็นการออกกำลังกายในตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
โดยมีครูเนี่ยเป็นคนนำเต้นแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะดูน้องคนนี้ดิ
อ๋อธรรมดาที่ไหน
น้องใบตองแบบนี้เลยไหมสมัยเด็กๆโอ้โหผมว่าแล้วเห็นแล้วนึกถึงตัวเองตอนเด็กใช่ไหม
ตอนเด็กใช่ค่ะ <laughs> สงสารน้องเขาไหมที่โตขึ้นมาต้องเหมือนดิฉัน
<laughs> เอาจังหวะช้าๆเขาก็มีเห็นไหม
นี่ ยิ้มด้วยนะ
แต่ละเพลงนี่สุดๆยิ้มสิเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของน้องๆเขาก่อนที่จะเข้าเรียนเป็นการเรียกพลังเรียกความคึกคักนะครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นไง นี่ตึบตึบตึบเลย
มีช่วงของการกระโดดด้วยเหรอคะ
ครับ
อ๋อน้องคนนี้เขาเต้นท่าม้าเหรอคะ
<laughs> เอานอกจากจะมีครูไทยแล้วเขาบอกว่ามีครูต่างชาติ
ค่ะ
ไปดูกันหน่อย
โอ้โห
นี่เป็นไงคุณครูต่างชาตินี่เขาบอกว่าเต้นมันมากเต้นจนมีจังหวะต้องดึงกางเกงขึ้นอ่ะ <laughs> กางเกงเกือบหลุด
เต้นไม่สงสารเด็กข้างๆเลยคุณ
<laughs> ดูเอาดิ นี่แหละครับนอกจากนี้นะครับ นายสมหมายเก่งการผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกนะครับว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะมุ่งเน้นให้ในทุกด้านเลยนอกจากให้ความรู้แล้วเด็กๆเนี่ยต้องการการผ่อนคลายแล้วก็ในช่วงเช้าๆแบบนี้ก็มาผ่อนคลายก่อนที่จะเข้าไปร่ำไปเรียนนั่นเองครับ
ค่ะ ดิฉันก็ต้องการการผ่อนคลายค่ะ
โอ้โฮ <chuckles>
ดิฉันต้องการ
คุณนี่ผ่อนคลายตลอดเวลาอยู่แล้ว <chuckles> ผมเห็นคุณผ่อนคลายตลอดเวลา
คลายมากเลยด้วย
<chuckles>
แหมเป็นสีสันสนุกสนานเด็กๆก็ชื่นชอบเวลาเรียนเราจะได้ไม่เครียดไงตอนเช้าขยับแข้งขยับขาเราจะได้มีพละกำลัง
ครับ ถูกต้อง อืม
ตอนกลางวันก็หลับเนาะน้องๆหนูๆอนุบาล
<chuckles> อันนั้นเป็นเรื่องที่ดี
โอ้ เห็นแบบนี้แล้วอยากกลับไปเป็นเด็กจังเลยค่ะ
สำหรับน้องๆหนูๆอนุบาลนะหลับกลางวันเนี่ยดีแต่ผู้ใหญ่อย่าไปหลับมาก
ถูกต้อง <laughs> นอนเยอะเกินก็ไม่ดีนะคุณผู้ชมคะมากันที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างเขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้เนี่ยเขาไม่มีการซื้อข้าวกินแล้วนะ
<chuckles> ครับ ครับ อ้าวไม่ซื้อข้าวกินแล้วจะกินอะไรอะ
ปลูกข้าวเอง
อ๋อปลูกเองเลย
ทำนา อยากจะร้องเพลงนี้น้องทำนาปลูกข้าว
<chuckles>
ได้ไหมคะ
ผมว่าน่าจะไปร้องช่วงอื่นดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
<chuckles> ช่วงนี้เล่าข่าวเถอะ <chuckles>
นี่ไงน้องทำนาปลูกข้าวจริงๆนะคะ
โอ้โฮดูสิ
นี่แหละค่ะเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนบ้านทานปราสาทเพชรวิทยาอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะช่วยกันหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะคะในแปลงนาของโรงเรียนบนเนื้อที่ 4 ไร่ด้วยกันคุณครูสายสุดาเสนาชัยผู้ดูแลนักเรียนนำนักเรียนมาปลูกข้าวบอกว่าโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้รู้จักวิธีทำนาปลูกข้าวเรียนรู้ทำการเกษตรตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะและผลผลิตที่ได้นะคะก็จะเอาไว้ให้กับนักเรียนเนี่ยได้กินกันทั้งโรงเรียนเลยซึ่งมีอยู่กว่า 1,800 คนนะคะโดยส่วนมากเด็กๆก็จะเป็นลูกหลานชาวนากันทั้งนั้นเลยค่ะ
จริงๆทางโรงเรียนเขามีนโยบาย ของท้องที่อยู่แล้วเรื่องของการปลูกฝังให้เด็ก รักท้องที่รักพื้นที่ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ เด็กจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวในช่วงวัยเด็กด้วยเขาก็อยากให้เขาเรียนรู้ว่า วิถีชีวิตหนึ่งอย่างน้อยเขาก็เป็นลูกชาวนาเขาควรจะได้สัมผัสด้วย
เห็นไหมเป็นวิธีที่ดีนะคะด้านนายกวิทย์พิทักษ์นอกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 บอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีทำนาปลูกข้าวเนื่องจากเป็นอาชีพที่เลี้ยงคนไทยทั้งประเทศและก็เคยช่วยพ่อแม่เนี่ยทำนาหว่านข้าวมาแล้วด้วยค่ะ
เราเคยหว่านน้ำมาก่อนไหม
บางทีครับช่วยแม่ที่บ้าน
อ๋อเราครูสอนให้เราหว่านข้าวมันรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนปลูกฝังนักเรียนให้ทำนาครับไม่ให้ลืมอาชีพของพ่อแม่
ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ซึ่งน้องคนนี้ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าหลังจากเรียนจบการศึกษาจะนำไปพัฒนาให้การเกษตรไทยมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปด้วยเห็นแบบนี้แล้วปรบมือดังๆเลย สุดยอดมาก
ผมว่าเป็นวิธีที่ดีนะ
ใช่
เพราะว่าเป็นการทำให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้คุณค่าของข้าวในแต่ละเม็ด
ค่ะ ถูกต้องแล้วแล้วก็ไม่ลืมรากเหง้าของคนไทยว่าเราเนี่ยแหละอาชีพเกษตรกรการทำนานี่แหละเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศเลย
ครับ อย่ากินทิ้งกินขว้างข้าวเนี่ยต้องทานให้หมดผมนี่ทานหมดทุกมื้อ
ใช่ หลายจานด้วย
เลยเป็นแบบนี้
ค่ะ
<laughs> เอา
ช่วงหน้ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
เดี๋ยว ช่วงหน้ามีเพียบเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าทำไมน้องๆหนูๆเนี่ยถึงมีความกล้าที่จะเข้าไปหาทันตแพทย์
ค่ะ ทำฟัน
<laughs>
กลัวมาก
ใช่
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องราวของกินอีกด้วยนะคะใครสนใจอะไรเดี๋ยวไปดูกันบ้างและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันกับเรื่องราวสนุกๆกันต่อค่ะ
บ่ายๆแบบนี้ช่วงของตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ